ครับ พบกับ ช่องหัวหงอกติดดินอีกแล้ว หัวหงอกติดดินมาฟาร์มภาคค่ำได้รับแจ้งด่วนเลย สิละงานฟาร์มมีเวียกตลอดมือเลย พ่อกำนันอยู่บ่โอ้ยไปส่งนมแล้วเนาะพ่อกำนันเนี่ย แจ้งหมอมาจนค่ำเลย เอาเขียวเป็นยังไงขอลองให้หมอหัวงอกติดดินมาเบิ้งเนี่ยเฮ็ดหยังเป็นยังไงครับ
โอ้ย นุ่ม
เป็นยัง
หัวนมตันครับ
หัวนมตาล
ครับบีบบ่ออกนี่
บีบบ่ออกอ่าอยู่ฟาร์มเคยพ่อจักตัวหรือยัง
ครับ โอ้ยพ่อตัวหนึงอะครับ
มันเป็นยังไงตัวที่แล้ว
มันเป็นกอดแดนไปแดนมาคือกับสารเนี่ยครับ
ก็เลยมาขวางเวลารีดนม
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นยังไง
ตัวนี้นี่ บีบบ่ออกครับนี่
เป็นยังไงโอ้เจ็บแท้ละไหนเบิ้งดู ไหนไหนไอ้เต้าใดเต้านาซ้ายเป็นยังไงครับ
นี่ครับ
เป็นแผลอยู่ปลายเตี่ย
ครับ
โอ้รีดบอกบ่มีก้อนเม็ดเนาะบ่มีเม็ด
ครับ
อ่ามันมันเป็นแผลแต่ไตบ่
ครับ
เออเป็นไตมีแผล
นี่แค่นี่
เคยเคยเป็นอย่างก้อนมาก่อนบ่เป็นแผลตอนแรกอ่ะ
บอครับบอ
อ่าเป็น อักเสบอย่างบ่
บอได้อักเสบแล้วครับ
แต่ว่าเป็นเลือดแดงๆ
ครับ
เป็นแผลขึ้นมาเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ้งดูหมอหัวงอกติดดินเบิ้งดูครับ ครับตรวจตรวจเบิ้งแล้วครับที่ปลายรูนมตรงวงแหวนนะครับอ่าเป็นเนื้อบานๆขึ้นมาเลยครับมีรอยรอยอักเสบอาจจะมีเกิดแผลนะครับเกิดแผล อ่าแผลแล้วก็ตกสะเก็ด สร้างเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อไปขวางครับเฮ็ดให้นมออกยากนี่เฮ็ดให้อักเสบได้นะครับวิธีรักษานะครับ วิธีรักษาเขาก็ เฮ็ดจังซี่เด้อ ครับหมอก็จะมีเครื่องมือแบบนี้ครับชักเข่าชักออกชักเอาเนื้อเยื่อออกครับที่มันขวางอยู่นี่ครับเป็นเนื้อตายขวางอยู่นี่ชักออกชักออกเสร็จแล้วก็เขาก็จะใส่ปลั๊กใส่เข้าไปครับ พอหลังจากเขาใส่เครื่องมือเจาะควักเอาเนื้อเยื่อครับเป็นเอ็นแข็งๆออกที่มันไปขวางรูนมอยู่นะเขาก็ใส่ปลั๊กครับปลั๊กเสียบเข้าไป เนี่ยใส่ปลั๊กตัวมันเป็นปลั๊กพลาสติกครับเขามีขายในท้องตลาดนะครับตามตามร้านยาสัตว์เด้อมีขายครับผมอ่านหนึ่งสามสิบบาทบ่ถึงสามสิบบาทดอก นะครับเสียบเข้าไปจำเลยเหตุผลที่เขาใส่ปลั๊กเพราะว่าเขาจะใส่ไว้ตลอดเลยครับผมใส่ไว้ตลอดเลยใส่บ่บ่ให้เนื้อเยื่อมันสั่งเนื้อเยื่ออีกไหมนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าใส่สำลีแอลกอฮอล์เช็ดตรงปลายรูนมเลยครับแล้วก็ใส่ปลั๊ก เป็นยังไงโล่งบ่ไอ้เขียว
ครับ
หลังจากหมอควักแล้วโล่งดีบ่
ครับ โรคนี้ครับ
โอ้ออกจวงๆเลยเนาะอ่าแจ๋วแจ๋วไล่เต้านมให้หมด
ครับ ครับ
เขาจะได้เสียบปลั๊ก ครับ ไล่นมให้หมดไล่นมให้หมดนมข้างเต้าบ่ได้เดี๋ยวอักเสบปวดนมใหญ่เลย ครับ โอ้ ว่าเราสมบูรณ์ดีครับ เต้ากำลังใหญ่เลยนี่ พอโดนยังเอาเนี่ย
ประมาณเกือบเดือนนะครับ
โอ้กำลังได้นมเลยครับผม
ครับ
อาจจะเหยียบกันเป็นแผลหรือถืออีหยังบาดครับผมแล้วก็สั่งเนื้อเยื่อ มาปิดรูนมเลยบดีบดีครับผม จะให้เจ็บได้อักเสบได้นี่ไล่หมดเลยเอาใหญ่นมข้างเตาเด้อ
ครับผม
อ้าวเสร็จสำเนียงแอลกอฮอล์เราก็จิใส่ปลั๊กครับ ใส่ปลั๊กจนจำเลยครับจำมิดเลย นี่ใส่ปลั๊กเลยเด้อ ครับ เป็นยังไงเอาใส่ปลั๊กแล้ว ดีบ่ออกดีบ่โอ้ยบ่ต้องรีดนมเลยใส่สุกโตคือสิดี
ดีครับ
<laughs> เอาเอานี่นี่นี่มีที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น อ้าว พอประป่าแตก อันอยู่หลายมือเลย เอาเขียวเขารีดนมตัวสุดท้ายนะครับเด้อ
ครับ
ปลาพอเสียเวลาเขาต้องไล่ให้ได้ ห้าวแต่เต้านมของเทิงพุ่น อ่าเขาจะไปจับหัวนมอย่าให้สัมผัสให้ให้ไปบีบสัมผัสกับไอ้ปลั๊กที่เขาเสียบครับผม ไล่ให้หมดอย่าให้นมข้างเต้าครับ นั่นละ ปลั๊กเขาค้าไว้อย่างซี่ล่ะครับผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลานมหมดเราเขาก็เอาจุกสีแดงเนี่ยปิดหูนมไว้เชื้อโรคติดสีได้บ่เข้าครับ นั่นละ อ่าเครื่องเขามีหัวรีดอยู่สี่หัวเนาะเขารีดเครื่องเนาะ
ครับ
ก็ใส่สามหัวอีกหัวหนึ่งก็หาหาแนวจุกหัวรีดไว้เด้อครับเด้ออย่าไปพับสายนะเดี๋ยวสายจีแตกครับ อ่ามันมีแนวจุก หัว liner อยู่ครับผม ครับไล่นมหมดแล้วก็ปิดจุกสีแดงบ่ให้ นมออกระบาดเนี่ย แล้วก็ไปหายาสีม่วงมามาสเปรย์จักน้อยสมานแผลจักน้อยเด้อไป อ้าวสเปรย์สีม่วงพ่นเข้าไปสมานปากแผลจักน้อย นั่นละแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเดี๋ยวหมอหัวงอกติดดินจะแนะนำเด้อครับเด้อ
ครับ
ปลั๊กนี่กา คือเฮารีดนมสามหัวเนาะ
ครับ
ปลั๊กนี่ค้าไว้ตลอดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เวลาถึงเวลารีดนมเขาก็เปิดไอ้จุกสีแดงออกนะครับเนาะให้นมไหลแบบวังหันละ
ครับ
ครับแล้วก็ เฮา เฮาจิทิ้งไว้ประมาณอ่าปุละ สามมือเป็นอย่างน้อยลองลองถอดออกเบิ้งนะครับถ้าเขาโล่งดีก็ รีดปกตินะครับแต่ก่อนเขาจิใส่ปลั๊กไม้นี่เขาต้องเช็ดแอลกอฮอล์อย่างดีเด้อปลั๊กอ่ะ
ครับ
ป้องกันเชื้อโรคครับ เอานี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับ หัวหงอกติดดินมาเว้าสู่กันฟังอีกแล้วครับ เอาเขียวเป็นจังได
โอ้ยสุดยอดนะครับหัวหมอหัวหงอกติดดินครับ
ครับผมก็ฝากไว้เนาะชอบก็ให้รถกดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับอ่าเป็นสิ่งเล็กน้อยๆที่เฮามองบ่เห็นเส้นผมบังบังภูเขากันนะครับ เด้อ ครับ อย่าได้เป็นอีกเด้อบาทเนี่ยเป็นตัวนี้ก็พอแนวยากแนวยากครับ สวัสดีครับ